สุดของเล้าโลมนะรักแท้แพ้ไม่รักโจทย์รัก
รักแท้แพ้ไม่รักก็โจทย์รักเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โจทย์รักครับ
โจทย์รักเพื่อนกับแฟนแทนกันไม่ได้
โจทย์รักครับ
โจทย์รักสองคนหนึ่งใจ
โอ้ โหโจทย์รักก็ชอบนะแต่เอาเป็นสองคนหนึ่งใจดีกว่า
สองคนหนึ่งใจท้องฟ้านาฬิกาน้ำตาหัวใจ
ท้องฟ้านาฬิกาน้ำตาหัวใจอัลบั้มเดียวกันนะอัลบั้มเธอนอนแต่ขอเลือกสองคนหนึ่งใจครับ
สองคนหนึ่งใจกับฟังไม่ขึ้น
สองคนหนึ่งใจครับ
สองคนหนึ่งใจกับความรักที่หายไป
สองคนหนึ่งใจครับ
สองคนหนึ่งใจถ้าเธอไม่เคยมีใจ
อุ้ย อุ้ย เพลงแต่งเองด้วยดิสองคนหนึ่งใจครับ
สองคนหนึ่งใจเรียนผูกไม่เรียนแก้ค่ะ
โอ้ย เรียนผูกไม่เรียนแก้ก็ชอบนะเพลงนี้เป็นเพลงที่ ชอบชอบเลยนะในอัลบั้ม 18 plus นะแต่ไงก็ขอเลือกสองคนหนึ่งใจดีกว่าครับ
สองคนหนึ่งใจกับหยุดได้ไหมค่ะ
โอ้ แน่นอนครับ First Impression ครับอยู่ได้ไหมครับ
ที่สุดของพี่ก็คือ
อยู่ได้ไหมครับผม
โอเคนะคะ